Bitcoin จะราคาไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาอยู่แล้วแหละ แต่มันมีโมเดลวิเคราะห์ตัวหนึ่งที่ชื่อ Stock-to-flow นะครับ ดังนั้นโมเดลเนี้ยมันจะพูดถึงราคา Bitcoin ไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ถูกต้องหรือแม่นยำขนาดไหน ฉะนั้นวันนี้เราต้องไปติดตามชมด้วยกันนะครับว่าตกลงแล้วไอการวิเคราะห์แม่นยำเนี่ยมันมีคนเชื่อมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูนไปกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ Bitcoin ราคาลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ ลดมาเหลือ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก CoinGecko นะครับ ดังนั้น Bitcoin จะมูลได้ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่น่าเป็นคำถามมากที่สุดในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต แต่มันมีโมเดลตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นนักวิเคราะห์แผน B เขาได้ทำเอาไว้นะครับ ก็คือ Stock to Flow Stock to Flow นะครับ เป็นโมเดลที่เคยพูฟมาแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ โดยนักวิเคราะห์แผน B เนี่ยแหละ ว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะไปทางไหน มีทิศทางอะไร ดังนั้นเคยถูกต้องมาแล้ว แต่เมื่อมาใช้กับปีนี้นะครับ แล้วนักวิเคราะห์แผน B เนี่ยเขาได้ให้ข้อสมมติฐานตรงนี้ว่า Bitcoin จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ และตอนนี้มันมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปเรื่อยๆ และมีแนวโน้มที่จะถึงนะครับ แต่ว่าหลายคนอ่ะไม่เชื่อนะครับ ในทฤษฎีนี้จนกลายเป็นหัวข้อในการวิเคราะห์วันนี้นะครับ ว่าโมเดล Stock to Flow นะครับ จะสามารถส่งให้ Bitcoin เนี่ยไปราคาถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือไม่ และมีผลกระทบอย่างไรที่ก่อนที่จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ มีคนมากมายที่จะพยายาม pressure นะครับ และก็ไม่เชื่อว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นเราต้องไปติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน โดยข่าวนี้ด้วยกันนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าใน Bitcoin ตอนนี้นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าถ้ามันจะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้เนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ โดยนักวิเคราะห์คริปโตนะครับ และยูทูบเบอร์ชื่อดังชื่อลาร์คเดวิสนะครับ ได้ก่อตั้งการสังเกตขึ้นนะครับ ว่า Bitcoin เนี่ยเพิ่งเปิดแท่งเทียนกราฟรายสัปดาห์ที่สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นโมเดลโดยเฉพาะ Stock to Flow นะครับ ได้รับความนิยมในวงการของแผน B นะครับ ได้โพสต์ทวิตอัปเดตว่าโมเดลของเขายังดำเนินหน้าตามเป้าหมายนะครับ ยังไม่มีข้อผิดพลาดอะไร ฉะนั้นในเดือนกรกฎาคม Bitcoin เนี่ยได้ทำราคาสูงสุดที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ดีดตัวพุ่งจากจุดต่ำสุดนะครับ ราวจากเครื่องจักรเลย โดยมีโมเดล เอส ทู เอฟ นะครับ ถูกเผยแพร่ครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นโมเดลการวิเคราะห์ ความสัมพันธ์ระหว่างอุปทานการผลิตและอุปทานของเหรียญที่มีอยู่ โดยพื้นฐานแล้วโมเดลจะทำการคำนวณและคาดการณ์ราคาของ Bitcoin จากวิกฤตการณ์การขาดแคลนอุปทานนะครับ หรือว่าเป็นโมเดลที่ มีความ ชัดเจนมากในปี สองพันยี่สิบ แต่ปัญหาก็คือว่า มีกลุ่มที่ไม่เชื่อนะครับ เขาไม่เชื่อว่าโมเดล เอส ทู เอฟ เนี่ย มันจะเป็นไปตามนั้นนะ นะครับ กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเขาใช้เกณฑ์อะไร เขาใช้เกณฑ์ เอ็ม เอ ซี ดี แบบพิเศษของเขาได้ส่งสัญญาณ Divergence นะครับ ที่เกิดขึ้นและมันบ่งบอกว่า ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปลายปีเนี่ย มันยังต้องใช้เวลาในหลายๆเดือน ถึงจะไป หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ อืม เป็นคำตอบที่น่าสนใจนะครับ ขณะนี้ราคา Bitcoin มีการซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ อ้างอิงจากข้อมูลของ CoinGecko นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันนะว่าตกลงแล้ว Bitcoin มันจะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ไหมในปีนี้ เพราะมันก็มีหลายทฤษฎีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีหน้า หนึ่งแสน ดอลลาร์ ปีหน้า สองแสนห้าหมื่น หรือ ปลายปีนี้ หกหมื่น ห้าหมื่น นะครับ สี่หมื่น ผ่านไปแล้วนะครับ มีบางคนเดาว่า สี่หมื่น ก็คงไม่ใช่นะครับ ก็ ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับ แต่ก็ตลาดนะครับ ก็จะเป็นตลาดกระทิงในช่วงระยะเวลา สักระยะหนึ่งนะครับ ที่มันขึ้นอย่างสูงสุด มันจะเป็นตลาดกระทิง แต่ฉะนั้นนะครับ ในช่วงที่เป็นตลาดกระทิงเนี่ย มันแป๊บเดียว ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตลาดหมีนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันขึ้นมาถึง สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้มันก็ยังเป็นตลาดหมีอยู่นะครับ คนไม่ค่อยเข้ามานะครับ ในวงการของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทำให้แรงซื้อแรงขายเนี่ยมันไม่มีนะครับ เห็นไหมครับว่าในช่วง วันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ยราคาบิตคอยน์มันก็ขึ้นมานะครับ แต่มันซื้อยากมาก เก็งกำไรยากมากเลยนะครับ ตอนนี้นักลงทุนน่ะ ถ้าเป็นพวกเก็งกำไรเนี่ยเขาก็ต้องรอนะครับว่าราคามันจะร่วงอีกทีเมื่อไหร่ ราคามันจะไปอีกทีเมื่อไหร่ก็ต้องว่ากันอีกทีนะ แต่ผมเชื่อนะครับว่า ราคามันไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นวันนี้ เราก็ต้องดูกันนะครับว่ามันจะถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ไหม ถ้าได้ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะโมเดล ไอ เอส ทู เอฟ เนี่ยนะครับ แล้วก็ Stock-to-flow เนี่ยนะครับ ก็เป็นโมเดลที่ไหลเหมือนเครื่องจักรนะครับ คือมีการถูกต้อง มีความแม่นยำ และมีการวางจังหวะของราคาได้ถูกต้องเป๊ะๆแบบเครื่องจักรเลย ฉะนั้นมันจะเดินไปแบบเครื่องจักร แต่ว่าการเดินเป็นแบบเครื่องจักรนะครับ มันเป็นแค่ภาพของการเปรียบเทียบเท่านั้น แต่ราคาบิตคอยน์จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้จริงหรือเปล่า มันก็เป็นอีกคำตอบหนึ่งที่เราต้องไปหากัน และสำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชม ในวันนี้ด้วยกันนะครับ ให้เดาราคาบิตคอยน์กันดีกว่า ว่าคุณเชื่อโมเดล Stock-to-flow หรือไม่นะครับ หรือโมเดลที่ชื่อว่า เอส ทู เอฟ เนี่ย ราคา Bitcoin จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ คุณเชื่อหรือไม่ กดหนึ่งนะครับ ในปีนี้ หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้กดหนึ่ง ไปไม่ได้กดสอง แล้วแต่ว่าคุณเชื่ออะไร แต่ส่วนตัวผม ผมเชื่อว่าไปไม่ได้นะครับ น่าจะกลับมาแค่ หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น หรือ แปดหมื่น ได้เท่านั้น คงไม่ไปถึง หนึ่งแสน แน่นอน ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องดูกันนะครับ ว่าแนวโน้มของราคา Bitcoin ในไตรมาสที่สาม จะเป็นเช่นไร และไตรมาสที่สี่ จะเป็นเช่นไร แต่ผมเชื่อว่าในไตรมาสที่สาม จะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin ขึ้นนะครับ และพอในไตรมาสที่สี่ ก็จะ เริ่มแผ่วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูกันนะ ปีนี้นะครับ ก็คาดว่าเลขคี่นะครับ น่าจะเป็นเลขที่ ไตรมาสที่เป็นเลขคี่ น่าจะเป็นไตรมาสที่ราคา Bitcoin ขึ้นนะครับ เลขคู่ก็อาจจะมีราคาปรับฐานหรือร่วงลงอย่างรุนแรงก็ว่ากันอีกที ฉะนั้นวันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสุดท้ายนะครับ ผมขอท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามกัน สี่ ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่า ในนั้นฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็เข้ามาคุยกันนะครับ คุยกับเพื่อนๆได้นะครับ หาพี่ๆ หาน้องๆ หาอาจารย์ หาที่ปรึกษาได้หมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ด้วยกัน และการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ